มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มไม่พอใจถูกเตือนคุยเสียงดังในโรงหนัง ก่อนที่สุดท้ายออกไปดักทำร้าย วันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานางสาวเชอ อายุ 27 ปี และนางสาววันนามสมมุตินะคะ อายุ 26 ปี ทั้งสองคนทำงานเป็นพนักงานประจำบริษัทแห่งหนึ่ง ได้ออกมาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวว่าหลังถูกชายไทย ดักทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำลายทรัพย์สินจนได้รับความเสียหาย ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกัน เหตุเกิดหน้าโรงภาพยนตร์ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิท ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยเหตุการณ์นี้มีการแจ้งความไว้ที่สภ.แหลมฉบัง แต่กลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้าและไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าชายที่ลงมือทำร้าย รายนี้อ้างว่าตนเองรู้จักคนใหญ่คนโต ตำรวจไม่กล้าดำเนินคดีและขู่จะมาทำร้ายที่ทำงานอีกด้วย โดยเรื่องราวมีอยู่ว่าเวลา 19:45 น.ของวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา ตนเองทั้งสองคนเดินทางไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ของห้างสรรพสินค้าดัง และระหว่างที่กำลังดูหนังได้มีกลุ่มชายแล้วก็ผู้หญิง 3 คน เป็นชาย 1 คน หญิง 2 คน มีการพูดคุยกันเสียงดังลั่นมาจากด้านหลัง โดยคนกลุ่มนี้มีการพูดคุยเสียงดังนานกว่าครึ่งชั่วโมง จึงได้ตัดสินใจหันไปบอกว่าพี่คะ รบกวนเบาเสียงหน่อยนะคะ แต่ว่าฝ่ายผู้ชายพูดสวนกลับมาว่าแล้วมึงมีปัญหาอะไร มึงเพิ่งจะเคยเข้ามาดูหนังเหรอ บ้านนอก ถ้ามึงอยากดูเงียบๆก็กลับไปดูที่บ้านมึงดิ ที่นี่เขาดูกันแบบนี้ พร้อมกับใช้เท้าถีบเบาะนั่งด้านหน้าซึ่งเป็นเบาะที่ตนเองนั่ง ตนพยายามอธิบายว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ที่นี่มันโรงหนังแล้วก็ส่งเสียงดังมันนานมากแล้ว แต่ชายคนดังกล่าวก็ไม่ยอมหยุดและตะโกนด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายตลอดเวลาพร้อมทั้งขู่ว่าเดี๋ยวมึงเจอกูข้างนอก ตนทั้งสองคนเห็นท่าไม่ดีจึงเลือกที่จะเงียบ พอหนังใกล้จะจบชายดังกล่าวได้ลุกขึ้นออกไปก่อน หนังจะจบประมาณ 15 นาที ส่วนตนเองทั้งสองคน พอหนังจบก็รีบเดินออกจากโรงหนัง เพื่อที่จะเดินทางกลับทันทีเพราะไม่อยากมีปัญหา ระหว่างกำลังจะเดินไปลงลิฟต์ชายคนดังกล่าวได้มายืนดักรอที่หน้าโรงหนัง โดยสวมหมวกแก๊ปแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า ขณะนั้นเห็นท่าไม่ดีแล้วก็คิดว่าต้องมีเรื่องแน่นอน จึงได้แอบบันทึกเสียงการสนทนาเอาไว้ด้วย โดยชายคนดังกล่าวเข้ามาพูดจาหาเรื่องตนเอง ตนทั้งสองคนก็พยายามอธิบาย และไม่อยากจะมีเรื่อง แต่ว่าชายคนดังกล่าวก็ไม่ยอมหยุด โดยมีผู้หญิงสองคนที่มาด้วยกันพยายามห้าม แต่ว่าสุดท้ายชายคนดังกล่าวได้ผลักนางสาวเชอจนล้ม นางสาววันพยายามเข้าไปดันตัวชายดังกล่าวออก แต่ว่าถูกตบจนล้มและเตะซ้ำก่อนที่จะมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือ ตอนนั้นตนเองสองคนกลัวมากพยายามอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้ชายคนดังกล่าวฟัง ในเรื่องของมารยาทในโรงหนังถึงขั้นต้องค้นหาข้อมูลใน Google เพื่อมาเปิดให้ดูและยืนยัน แต่ชายคนดังกล่าวไม่มีท่าทีที่จะหยุด จึงได้ตัดสินใจจะโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ แต่ก็ถูกแย่งโทรศัพท์ แล้วก็เขวี้ยงลงกับพื้น จนโทรศัพท์มือถือได้รับความเสียหาย พร้อมทั้งพูดขู่ว่าถ้ามึงแจ้งตำรวจเต็มที่กูก็เสียแค่ 2,000 สองคนก็แค่ 4,000 กูรู้จักคนใหญ่คนโตเยอะ ตำรวจทำอะไรกูไม่ได้หรอก ตอนนี้ยอมรับว่าทำอะไรไม่ถูกจริงๆค่ะ แถมอายด้วยแล้วก็กลัวมาก เพื่อเป็นการจบปัญหาจึงได้ตัดสินใจยกมือไหว้ขอโทษเพื่อจบปัญหาทุกอย่างก่อนที่จะแยกย้ายกันไป พอออกจากห้างได้ก็รีบขับรถตรงไปยังสภ.แหลมฉบังเพื่อแจ้งความกับตำรวจเอาไว้ แต่ด้วยความที่กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย เนื่องจากถูกขู่จะตามมาเอาเรื่องถึงที่ทำงาน กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจึงเข้าร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ